สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเรื่องท้าวแสนปมนะครับก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกก่อนครับ
ผมเด็กชายก้องเกียรติอัจฉริยะเลขที่1ครับ
ผมเด็กชายพัชรปานับเลขที่14ครับ
ผมเด็กชายปุณณกันต์บุญทันเลขที่13ครับ
ผมเด็กชายชัยรัตน์นครวงศ์เลขที่6ครับ
ผมเด็กชายจุลจักรเจียมจิตเลขที่4ครับ
ผมเด็กชายณัฐพัฒน์น้ำส้มเลขที่7
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
กาลครั้งหนึ่งมีชายผู้หนึ่งถูกเราแทงมาติดที่เกาะขี้เหล็กชายคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดและมีปุ่มโบงขึ้นเต็มตัวทั่วร่างกาย ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่านายแสนปมและเปลี่ยนชื่อเกาะขี้เหล็กเป็นเกาะตาปม แสนปมทำไร่ปลูกพริกปลูกมะเขือ และมีต้นมะเขือต้นหนึ่งที่มีผลใหญ่มากเพราะแสนปมปัสสาวะรดทุกวัน วันหนึ่งพระราชธิดาของเจ้าเมืองกำแพงเพชรเสด็จประพาสมาที่เกาะตาปม ทอดพระเนตรไปเห็นผลมะเขือก็นึกอยากเสวย จึงให้นางสนมไปขอเจ้าของผลมะเขือ แสนปมจึงนำไปถวาย หลังจากพระราชธิดาของเจ้าเมืองกำแพงเพชรเสวยไปไม่นานก็ทรงพระครรภ์ เจ้าเมืองกำแพงเพชรทรงพิโรธมาก เนื่องจากพระราชธิดาไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก
ต่อมาพระราชธิดาทรงมีพระประสูติการเป็นพระราชโอรสเจริญวัยน่ารัก เจ้าเมืองผู้เป็นพ่อจึงรับสั่งให้เสนาป่าวประกาศ ให้ผู้ชายทุกคนมาเสี่ยงทายเป็นพระบิดาของพระราชโอรส โดยอธิษฐานว่าถ้าเป็นบิดาจริงก็ขอให้พระราชโอรสคลานเข้าไปหาบรรดาผู้ชายทุกคน ไม่ว่าหนุ่มแก่ชรา ยาจกเข็ญใจเศรษฐี หรือเจ้าต่างเมืองต่างพากันมาร่วมเสี่ยงทายเป็นพระบิดา แต่พระโอรสไม่คลานเข้าไปหาผู้ใดเลย แม้จะใช้ของล่อใจอย่างไรก็ตาม เจ้าเมืองแปลกพระทัยจึงให้เสนาไปตามชายคนสุดท้ายที่อยู่ในเมือง คือนายแสนปมเข้ามาเสี่ยงทาย นายแสนปมไม่อาจขัดบัญชาเจ้าเมืองได้ จึงมาพร้อมกับก้อนข้าวเย็นหนึ่งก้อน เมื่อมาถึงที่เข้าเสี่ยงทายกลับปรากฏว่าพระราชโอรสคลานเข้ามาหาและเสวยก้อนข้าวเย็นในมือ นายแสนปม เจ้าเมืองจึงจำต้องยกพระราชธิดาให้กับนายแสนปม และด้วยความโกรธจึงขับไล่ทั้งสามไปอยู่เกาะตาปมดังเก่า
วันหนึ่ง นายแสนปมไปทอดแหที่คลองขมิ้น แต่ทอดครั้งใดก็ได้แต่ขมิ้น จนนายแสนปมแปลกใจ แต่พอกลับไปถึงบ้าน จากขมิ้นกลับกลายเป็นทองคำแล้วนายแสนปมก็นำทองคำไปทำเป็นเปลให้ลูก แล้วตั้งชื่อลูกว่าอู่ทอง จากนั้นนายแสนปมก็เริ่มมีฐานะ มีข้าทาสบริวารมาอยู่ด้วยกันอย่างสุขสบาย
วันหนึ่ง นายแสนปมเกิดเบื่อหน่ายกับชีวิตที่สุขสบาย เขาจึงไปถางไร่ที่ปลายน้ำ ก็พบว่าต้นไม้ที่ถางไปนั้นกลับขึ้นมางดงามตามเดิม เขาจึงลองถางอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าต้นไม้ก็ขึ้นกลับมางดงามตามเดิม เขาจึงสงสัยและถางอีกครั้งและแอบเฝ้ามอง ก็พบว่ามีลิงตัวหนึ่งออกมาจากป่าพร้อมกับกลองใบหนึ่ง เมื่อลิงตีกลองต้นไม้ก็กลับขึ้นมางดงามตามเดิม เขาจึงไปแย่งกลองมาจากลิง และทดลองตีกลองพร้อมอธิษฐานไว้ในใจต่างๆนานา
สรรพคุณของกลองแล้วครบถ้วน จึงเอากลองกลับบ้าน เลยเล่าให้พระราชธิดาฟัง ครั้งนี้นายแสนปมตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกับตีกลอง ปรากฏว่าพื้นเกาะปมกลายเป็นเมืองใหม่ มีปราสาทราชวัง นายแสนปมและครอบครัวจึงเข้าไปอยู่อาศัย ให้ชื่อเมืองใหม่แห่งนี้ว่า เมืองเทพนคร และตั้งตัวเป็นเจ้าเมือง ผู้คนจึงเรียกขานว่าท้าวแสนปม และบุตรชายจึงได้การเรียกขานใหม่ว่าท้าวอู่ทอง จากนั้นเมื่อท้าวอู่ทองเติบโตขึ้น ก็ออกเดินทางไปผจญภัยตามวิถีของตน กล่าวกันว่าท้าวอู่ทององค์นี้ก็คือพระราชบิดาท้าวอู่ทอง ปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทอง แห่งกรุงศรีอยุธยานั่นเอง ข้อคิดมีอยู่ว่า 1. ความดีงามของคนอยู่ที่จิตใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก
2. ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
3. มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ